ฉันเหมือนดอกไม้แสนจะสวยงาม เมื่อคนเฝ้าตามทุกยามคอยไกล ต่างพร้อมจะรักฝากใจไว้ทุ่มซื้อเท่าไรไม่เกี่ยงงอล้วนคำ
ตรงนี้
ก็สายแล้วนะ คงไม่มีวันได้ชื่นชมสมปอง เตือนกลบรอยเศร้าหมอง จะรู้ว่ามันก็สายแล้วนะ คงไม่มีวันได้ชื่นชมสมปองน้ำตารินตกในเต็มปรีไปทุกห้อง เฝ้ามองเห็นเสียดาย แต่จู่ๆเราสองต้องจากกันเหินห่าง ก็นานครั้งจึงเจอกันสักที พบเจอกันเมื่อใดได้ดี รู้ใจกันและกันความผูกพันล้นปรี เยื่อใยและไมตรี แต่จู่ๆเราสองต้องหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเธอนั้นสิมีคู่ขวัญเป็นเงาเฝ้าตามไม่ห่าง
ครับ
แต่จู่ๆเราสองต้องจากกันเหินห่าง ตอน แล้ววันหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเธอนั้นสิมีคู่ขวัญเป็นเงาเฝ้าตามไม่ห่าง
มุมนี้ครับสวยครับ
ใจแสนจะปวดร้าวทนฝืนยิ้มให้กับเขาเตือนกลบรอยเศร้าหมอง ระยิบ ระยับ วับวาบแวววาว หมื่นแสนล้านดาวอยู่เปล่า เป็นเพียงลมโชยมาบางเบา ที่เห็น ก็เป็นเหมือนเงา สิ่งที่เหลือคือความเศร้า เก็บความคิดและความหวังกับวันวานจบเท่านี้ กมแค่นี้ พอแค่นี้ ชีวิตมันก็ดีที่สะใจ ความรู้สึกนะหรือ เหงา อ้างว้างโดดเดี่ยว เดินไปตามลำพังคนเดียว ไร้แม้ใครยึดเหนี่ยว ล่องลอยความไกลที่รานร้าวแหลกยับเยิน จะชั่วจะดี
มองกล้องครับ
จะชี้ยังไง ขึ้นอยู่กับใคร จะคิดไปเองฉันเป็นฉันเลือกเลือกทางฉันเองชีวิตเหมือนเพลงบรรเลงผิด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คี
ข้างหลังด้วย อ๋อได้ได้ได้
สิ่งที่ไฟและฝัน หวัง วาดไว้ ว่างเปล่า เป็นเพียงลมโชยมาเบาๆที่เห็น
มือสูงครับโอเคครับมือสูง มองมือครับ
ก็เป็นเหมือนเงา สิ่งที่เหลือคือความเศร้า เก็บความคิดและฝัน หวัง วาดไว้ ว่างเปล่า เป็นเพียงลมโชยมาบางเบา ที่เห็น ก็เป็นเหมือนเงา สิ่งที่เหลือคือความเศร้า เก็บความคิดและความหวังกับวันวานจบเท่านี้ เกมแค่นี้ พอแค่นี้ ชีวิตมันก็ดีที่สะใจ
ดีครับก้มก้มก้ม
เธอ กับดาว เรากับดัง ชอบฝันไป สวรรค์รำพันสวรรค์ ลอยอยู่ในใจสาหมายที่ไขว่คว้า ฝนตกแดดเผาเจ้าก็ยังยืนหยัด คนไม่ใช่หุ่น
โอเคโอเคโอเค
คิดต่อสู้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า คน ไม่มีชีวิต ยืนเป็นหุ่นไม่หิวลมโบกโชยพริ้วเสื้อปลิวสะบัด ไม่รู้ร้อนรู้หนาวฝนตกแดดเผาเจ้าก็ยังยืนหยัด คนไม่ใช่หุ่นจึงคิดต่อสู้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า คนมีสิทธิ์จะคิดอยากทำชีวิตให้มีคุณค่า คนไม่ใช่หุ่นที่ไร้ดวงใจ ที่สั่งสอนเลี้ยงดูจึงลูกโตมา
ดูโปรแกรมหนังไปเรื่อยๆครับ
แม้หัว ใจพ่อคนนี้
อ่าพร้อมนะครับเดี๋ยวมารับนะครับ
พ่อที่ลูกๆภูมิใจ
มาพอดีครับสวย
นี่เป็นเสียงจากหัวใจของลูกทุกคน
มองกล้องนะครับมองกล้องตัวนู้นนะครับ
คำขอบคุณ ล้านคำที่บอกไป
แกนั่นบอกว่าอย่าถ่ายฉันออกจอทันทีทันใดเลยนะเออเดี๋ยววงนี้แตก ถ้าถ่ายปั๊บแตก
นี่เดินเข้ามาช่องนี้ นี่ผ่าน ไปเจอ
เรียนด้วย
นะ แล้วนี่ตามสองคนนี้ไปก็ได้ นี่เดินเข้ามา
อ๋อเขาอาจจะ อาจจะเดินไปตรงนี้ถูกไหม เดินมาหยิบดูดูอะไรคือเดี๋ยวเราต้องมารับสายตาแทนด้วย เดินมา เดินมาพอดี
กลับมา แล้วเป็นโตเพื่อนมาแหละ
อะไรเงี้ย
แต่มันก็เด่นแต่มันเป็น เอ็ม วี อ่ะมันไม่ใช่ตัวคาราโอเกะคาราโอเกะมันก็ถ่ายของมันเนี่ยแต่ตัว เอ็ม วี ที่ on air มันต้อง ไม่เคยเห็นเลย มันหมดแล้ว ช่วงโปรโมท แล้วก็จดจดรุ่นรุ่นรุ่นอะไรเงี้ยที่เป็นงานไทย มันล้ำกว่าเราเยอะอะไรเงี้ยไอ้รุ่นที่มาเมืองไทยที่แบบว่า เออ
ฮัลโหล อยู่ข้างนอกค่ะมีอะไรไหมคะ เออแล้วเอาอ่า
เร็วอ้อเดินเร็วเลย มาที่มองที่สุดเลย
คุยกันหน่อยเราหน้า ช้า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  เนี่ย มุมทั้งมุมมองเปลี่ยนบ้าง ทุกอย่าง สี่สามสอง ลองนั่งนั่ง
เราเอียงหน้าเฉียงเฉียงมานะ
ครับ เข้าไปเยอะๆมอง
แล้วก็มองกล้อง
ประมาณนี้
ไปมองกล้อง
ประมาณนี้
ไป
สี่สอง โอเคมองมองมองเดิม
ถ้าว่าแต่ถ้าว่าอย่างเงี้ยนะน้าวางได้ทั้งหมดวางตรงเนี้ยแล้วคือรับตรงนี้แล้วคัดเอาเข้ามาวางเอา เออ อ่ะสวัสดีครับเดินมาอาจารย์
โอเค เอาพระเอกเดินเข้าไปครับโอเคปึ้งล่วงจบ
ต้น ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เอาพระเอกค่อยๆครับค่อยๆลงเอาช่วยเขาหน่อยเก็บครับสองมือเลย
ค่อยๆลงค่อยๆลง มือจับปุ๊บ
เอามือชน
มองดึงปุ๊บ
มองหน้าครับ
ขยับแว่นขยับแว่นกูมอง
นั่งลงครับ
ขยับขยับขึ้นอะขยับ
ไปทีครับครับครับเอาไว้ครับเป็นขยับขออีกทีครับ
ขอโทษครับ
ขออีกครั้งครับจังหวะไม่ดี ปึ้งโอเคพระเอกค่อยๆลงครับ ช่วยเก็บ เอามือโดน มองหน้ากันครับ นางเอกมองหน่อยโอเคช่วยเก็บด้วย
ก็คือตอนนี้ปึ๊บ
สวยสวยสวย
นี่แหละได้นี่แหละ
ไม่เห็นรู้ น่าจะมีต้องมีการ
เออธรรมดาก็ได้มา
สี่สามสอง
นั่งลงค่ะค่อยๆนั่งโอเค ทำอะไรของเราไป
ขออีกทีครับ
เอาเอางี้
โอเค
ไป
ไม่ทะลึ่ง
อ่ะ
ดูแถวนี้อยู่เลย
ต้อง
พร้อมครับพร้อม ไปพี่ ไปขวา ปึ้งหยุด เดินซ้าย ช้า โอเคมองมันนะครับ นั่งหันมองมันนะครับเออ